สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่มจร.อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรมสถาบันวิปัสสนาธุระ จัดโครงการวิปัสสนากรรมฐานออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูมรุ่นที่ 5 แก่นิสิตทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมถึงนิสิตที่อยู่ต่างประเทศค่ะ ติดตามรายงานจากคุณปุณธนิตาวากดวน
ศาสตราจารย์ดร.พระเทพวชิระบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมตตาเป็นประธานเปิดโครงการวิปัสสนากรรมฐาน นิสิตบัณฑิตศึกษาออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูมรุ่นที่ 5 ระหว่างวันที่ 21-30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค วิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์ และนิสิตที่อยู่ต่างประเทศ รวมจำนวน 250 รูปคนโดยพระธรรมวชิระมุนี วิ ผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระกล่าวถวายรายงาน ด้านพระมหาวริทธรวรเวที ผู้อำนวยการส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรมกล่าวว่า ด้วยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกคนอาจมีความทุกข์ทางใจ แต่ค่อนข้างยากที่จะไปปฏิบัติธรรมที่วัด และเนื่องด้วยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีนโยบายว่าด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ปีพุทธศักราช 2547 สำหรับนิสิตระดับบัณฑิตศึกษา ปริญญาโทปฏิบัติธรรมจำนวน 30 วัน ระดับปริญญาเอกจำนวน 45 วัน เพื่อให้นิสิตคณะอาจารย์เจ้าหน้าที่ได้อบรมอินทรีย์ให้เจริญแก่กล้าตามกำลังความสามารถของแต่ละรูปคน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยใน 4 รุ่นที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นิสิตมีคุณภาพผ่านการปฏิบัติธรรมถึง80%นอกจากนี้ยังมีนิสิตสนใจสมัครมากขึ้นด้วย
การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เดิมทีนั้น พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธจารย์อาจอาสภะมหาเถระ ได้ส่ง หลวงพ่อโชดก นะไปศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่า นะเมื่อไป นะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่า นะแล้วก็ได้นำกลับเข้ามาสู่ประเทศไทย นะในครั้งนั้นเนี่ยมีท่านอาจารย์ภัททันตะอาสภะมหาเถระ มาด้วย นะซึ่งเป็นกำลังสำคัญ ในการ ปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็เมื่อมาถึงแล้วก็ได้ นำมาจัดการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยให้นิสิตชั้น ปีที่1 ปีที่2 ปีที่3 ปีที่4ในระดับปริญญาตรีนั้น ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยนำเอาเข้ามาสู่หลักสูตร ในรายวิชาธรรมะภาคปฏิบัติถ้าหากนิสิตไม่สามารถปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้10 วัน นะก็ถือว่าสอบตกไป นะไม่สามารถที่จะเข้ารับปริญญาได้ในระดับปริญญาตรี ส่วนปริญญาโทเราเนี่ย ที่หลักสูตรที่กำลังจัดอยู่ในขณะนี้นั้น นะสืบเนื่องจากว่าเมื่อพ.ศ. 2547 เนี่ย ทางคณะกรรมการนะสภาวิชาการได้มีอนุมัติว่านิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ย เมื่อเรียนจบหลักสูตรแล้วเนี่ยจะต้องผ่านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจะต้องปฏิบัติธรรมอย่างน้อย30 วัน ปริญญาเอกจะต้องปฏิบัติธรรมอย่างน้อย45 วัน
สำหรับการวิปัสสนากรรมฐานออนไลน์จะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ให้ครบทั้ง 4 ช่วงเวลา เริ่มตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิการวม 10 ชั่วโมง จะถือว่านิสิตปฏิบัติได้ 1 วัน และมีการสอบอารมณ์กรรมฐานกับพระวิปัสสนาจารย์ ผ่านโปรแกรมซูมออนไลน์ ซึ่งสถาบันวิปัสสนาธุระจะออกใบรับรองผลการปฏิบัติให้แก่นิสิตที่ผ่านโครงการ แล้วนำเสนอบัณฑิตวิทยาลัยต่อไป สำหรับกิจกรรมประกอบด้วยการทำวัดเช้า เย็น การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน 4 การสอบอารมณ์กรรมฐานกับพระวิปัสสนาจารย์ประจำคณะต่างๆ โดยมีเจ้าหน้าที่สถาบันวิปัสสนาธุระดูแลตลอดโครงการแต่เนื่องด้วยไม่มีงบประมาณในการจัดสรร เพราะเป็นโครงการนอกงบประมาณ จึงได้อาศัยแรงศรัทธาจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค เพื่อให้การวิปัสสนากรรมฐานมีมาตรฐานมากขึ้น จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญ ได้ที่สถาบันวิปัสสนาธุระ ส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรม โทรศัพท์หมายเลข 035-248-000 ต่อหมายเลข 8144พระมหาวริทธรวรเวที ผู้อำนวยการส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรม ชื่อบัญชี มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทุนวิปัสสนาธุระธนาคารทหารไทย เลขที่บัญชี 417-245-937-4 ใบเสร็จนี้นะคะสามารถลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานออนไลน์เนี่ยได้แรงจูงใจ จาก ผู้บริหารก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณนะพระธรรมวชิรมุนี วิผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระท่านได้เรียกอาตมาไปพบท่านก็เลย ว่ามีวิธีการไหนบ้างที่จะสามารถให้นิสิตได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็เพื่อเป็นการเผยแผ่งานบริการวิชาการด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแก่สังคมในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยทุกคนเนี่ยต่างก็มีความทุกข์ในใจด้วยกันทั้งนั้นไม่สามารถที่จะไปเข้าวัดฟังธรรมได้เหมือนเมื่อก่อนอาตมาก็เลยได้กราบเรียนพระเดชพระคุณว่าควรจัดปฏิบัติธรรมแบบออนไลน์
ค่ะ
ผ่านโปรแกรม Zoom ผล ครั้งนี้เป็นครั้งที่5ครั้งที่1ที่2ที่3เนี่ย ครั้งที่1ที่2เนี่ยคุณโยม นะเหมือนว่า ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นก็เหมือนหนูทดลองยา นะเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยสันทัด กับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในสถานที่ แต่มาครั้งนี้เนี่ย ในช่วงเวลาขณะนี้เนี่ยเรามาปฏิบัติธรรมแบบออนไลน์ จากที่ได้สอบถาม ผู้ที่เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหลายท่าน ว่า สิ่งที่ ได้รับนั้นเนี่ย เป็นอย่างไร ก็ อาตมา มาให้เป็นคะแนนจาก100คะแนนเนี่ย ก็ให้อยู่ที่ 90
อืม
นะ เพราะว่าที่กล้าให้ถึง90นั้น เพราะว่าส่วนหนึ่ง ผู้เข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยมีความตั้งใจ แล้วก็ มีความสะดวกสบายต่อการ ปฏิบัติ นะเพราะว่าการปฏิบัติอยู่ที่บ้านเนี่ย ผลที่ตอบรับได้เนี่ยก็คือคนที่บ้าน ก็ได้ด้วย